มารีวิวผงซักฟอก จี ไว้นะคะ ค่ะ ก็จะมาดูว่าขจัดคราบสกปรกได้ไหมนะคะ จะให้น้องๆมารีวิวนะคะ ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าถ้าเรา เอาเบตาดีนนะคะ จะซักออกไหม เราหาจากเครื่องครัวที่เรามีเนี่ยแหละค่ะอ่ะ มาดูกันค่ะอ่ะลองนะคะ เทน้ำใส่ค่ะ นี่นะคะ ใส่เบตาดีนไปนะคะ อืม ใส่ไปนะคะดำๆน้ำก็จะแดงๆนะคะ อ่า ใส่เยอะๆเลย โอเคค่ะ อ่า มา แล้วก็เอาผ้าลงไปดูนะคะ อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ ทดสอบดูเลยนะคะ คนๆไปเลยค่ะ ยกมาให้ดูด้วย อ่า คนสิคะลูก อ่า ค่ะ ดูนะคะ ผ้าสีขาวๆเมื่อกี้นะคะ แช่เบตาดีนไปแล้วนะคะ แล้วเราก็มาลองดูใช้ จี ไว้ของเรานะคะ อ่ะ ถ้าใช้ผงซักฟอกนะคะ ค่ะ จี ไว้ของเรานะคะ ว่าจะสะอาดไหมนะคะ เบตาดีนนี่ก็ซักยากค่ะ ซักไม่ออกก็เลอะ ก็เหมือนกับ เราจะให้เด็กๆซักผ้านะคะ เราก็อยากให้มันสะอาดใช่ไหมคะ หรือว่าเราจะวางใจกับผงซักฟอกนี้ได้ไหม ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะ พอแล้วค่ะ ปิดใจเอาผ้ามาใส่เลยค่ะ ลองดูกันนะคะ เอาช้อนออกสิคะ ใส่ไปเลยอ่ะเอาผ้ามาดูผ้าก่อนนะคะ ว่ามันจะเหลืองมากไปเลย หยิบสิคะลูก แผ่แผ่ให้ดูว่ามันเหลืองสกปรกนะคะ ผ้าสีขาวเมื่อกี้ไม่ขาวแล้วนะคะ ก็จะเหลืองๆเบตาดีน นะคะเอาค่ะ อืม แล้วก็เอาเข้าแช่ดูนะคะซักออกไหม อ่า คนรีวิวหายไปแล้วนะคะ อ่า อันนี้คือเสื้อผ้าที่ขาวๆนะคะ อ่าใส่ผ้าเบตาดีนเราใส่เข้าไปแล้ว อ่าลองดูนะคะสะอาดไหมโอ้ นี่ค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่นี่ขนาดยังไม่ได้ซักนี่แค่แช่นะคะ หยิบขึ้นไปให้ดูแค่แช่ไปเมื่อกี้นี่เองนะคะ หยิบขึ้นไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เบตาดีนเมื่อกี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ แค่แช่ค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นไหมคะ ขาว เปรียบเทียบกับผืนที่ยังไม่ได้เห็นไหมคะ แตกต่างกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่แค่แช่อย่างเดียวเลยค่ะ อ่า ค่ะ นี่แหละค่ะผงซักฟอกจีไว้ ถ้าเราเห็นแบบนี้เราวางใจให้ลูกซักผ้าได้ไหมคะแล้วเราลองมาดูผ้าแห้งบ้างนะคะ เมื่อกี้ผ้าที่เราแช่แล้วมันเปียกนะคะ อันนี้เอาสดๆเลยค่ะ เบตาดีนก็เหมือนกับคราบสกปรกนะคะ เวลาเขาออกไปข้างนอก นี่ค่ะ ใส่ไปเลยเห็นเห็น อ่า โอเคค่ะขยี้หน่อยค่ะ ให้เห็นคราบสกปรกนะคะ อ่า ยกช่วยให้ดูเลย ช่วยให้ดูค่ะลูก นี่นะคะ สกปรกนะคะ อ่า โอ้โหเช็ดด้วยค่ะ โอเคพอแล้วพอแล้วค่ะ อ่ะ ตอนนี้เราไปแช่ซักลองดูนะคะแต่เมื่อกี้เอาใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องแล้วค่ะ อันเดิมนี่แหละค่ะ อ่า ใส่ลงไปดูนะคะ อ่า เราเหมือนเครื่องซักผ้า อ่าลองคนๆดูนะคะ เหมือนเครื่องซักผ้านะคะ เวลาเราเอาเข้าเครื่องซักผ้าเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ก็ใช้เครื่องหมดแล้วล่ะค่ะ อืม ยกออกมาดูนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่ามันออก <laughs> อ่ะค่ะ นี่ นี่ค่ะเปรียบเทียบกันค่ะ เห็นไหมคะค่ะเมื่อกี้ ไม่มีแล้วนะคะ ค่ะ วางใจให้ลูกซักผ้าได้นะคะ จีไว้เราขนาดใหญ่นะคะ หนึ่งพันกรัมเลยนะคะ นี่ค่ะยกของหนึ่งพันกรัมพร้อมหูจับ ค่ะ จะไปยกหยอดตู้หยอดเหรียญยังไงก็สบายเลยนะคะ เด็กๆ <laughs> โอเคค่ะ